ล่าสุดวิธีแก้ไขสถานะเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ห้าพัน บาท รอรับเงินเข้าบัญชีเลย เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม เพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์ เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการแจ้งรายละเอียด วิธีการแก้ไขสถานะเปลี่ยนแปลงวิธี ข้อมูลการรับเงิน ห้าพัน บาท รอรับเงินเข้าบัญชีโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่า นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวว่า ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา กระทรวงการคลังได้เปิดช่องทาง รับเรื่องร้องเรียนพบว่าส่วนใหญ่ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกัน จะติดปัญหาชื่อเลขที่บัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ได้ลงทะเบียนบนเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ทำให้หลายคนได้รับข้อความให้เปลี่ยนแปลง ข้อมูลการรับเงิน ซึ่งในกรณีดังกล่าวก็มีคนแก้ไขได้สำเร็จและไม่สำเร็จดังนี้ กรณีคนที่แก้หนึ่งครั้งสำเร็จเงินจะโอนเข้าในรอบต่อไปในการโอนเงินซึ่งจะมีรอบการโอนเงินทุกวัน กรณีแก้ครั้งที่หนึ่งไม่สำเร็จทำให้เกิดการแก้ไขมากกว่าสองครั้งขึ้นไป จะประสบปัญหาได้รับข้อความว่าไม่สามารถทำรายการต่อไปได้ สถานะของท่านไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่สามารถขอแก้ไขวิธีข้อมูลการรับเงิน ทำให้หลายคนเกิดความกังวลว่าจะได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวหรือไม่ ในกรณีทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ไม่สำเร็จกระทรวงการคลังขอให้ทำตามนี้ ข้อแนะนำก็คือให้สมัครพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกถ้าผ่านเกณฑ์เงินจะโอนเข้าพร้อมเพย์ที่ผูกไว้ เนื่องจากระบบตามหาตัวตนง่ายและรวดเร็วที่สุด ล่าสุดโฆษกแย้มข่าวดีสำหรับคนยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท จากมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนคนละ ห้าพัน บาท จำนวน สาม เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันเท่านั้น ล่าสุดกระทรวงการคลัง ประกาศปิดรับเรื่องร้องเรียนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งการรับเงิน ห้าพัน บาท ในวันที่ แปด พฤษภาคม และจะปิดรับทบทวนสิทธิ์ในวันที่ สิบ พฤษภาคม ซึ่งในการทบทวนสิทธิ์ต้องดำเนินการผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แม้จะเดินทางมาร้องเรียนกระทรวงการคลัง ก็ต้องไปรอผลการพิจารณาและตรวจสอบ ผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์ จะให้บริการถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้น เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา โดยก่อนหน้านี้นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมากล่าวถึงความคืบหน้า การแจกเงิน ห้าพัน บาท ที่มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เยียวยา ห้าพัน บาท จำนวน สิบสองจุดแปด ล้านคน มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ สิบสองจุดแปด ล้านคนในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์ รับเงินจะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ล่าสุดนางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า กระทรวงการคลัง ขยายเวลาทบทวนสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท ที่กรมประชาสัมพันธ์ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้ เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางนี้ในส่วนของการยื่นทบทวนสิทธิ์ ซึ่งตอนแรกทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้มีการยื่นทบทวนสิทธิ์จนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม แต่เนื่องจากวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม เป็นวันหยุดราชการเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน ทางกระทรวงการคลังจึงได้ขยายเวลารับเรื่องร้องเรียนเงิน ห้าพัน บาท จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีโดยจะเปิดรับเรื่องในวันและเวลาราชการเท่านั้น ขณะนี้มีพี่น้องประชาชนยื่นทบทวนสิทธิ์มาแล้วกว่า ห้า ล้านคน ส่วนกระบวนการตรวจสอบ การทบทวนสิทธิ์จะพยายามให้จบในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศแล้ว สัปดาห์หน้าจ่ายครบ สิบสอง ล้านคน นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและโฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ว่าขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เยียวยาจำนวน สิบสองจุดแปด ล้านคน โดยจ่ายเงินให้ประชาชนไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านคน และในสัปดาห์หน้าจะจ่ายให้ครบ สิบสองจุดแปด ล้านคน ในส่วนของการยื่นทบทวนสิทธิ์ มีประชาชนยื่นทบทวนมาแล้วกว่า ห้า ล้านคน ซึ่งคลังจะเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ จนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ การทบทวนสิทธิ์ และจะพยายามดำเนินการให้จบในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ นายธนกรกล่าวว่า ส่วนการเปิดรับเรื่องร้องทุกข์จากการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ยังใช้สถานที่ของกรมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่เป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนยื่นเรื่อง จึงอยากจะขอร้องบางคนที่เคลื่อนไหวทางการเมือง หรือสร้างความวุ่นวายขอให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าว เพราะเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือประชาชน ยืนยันว่าหากประชาชนผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินแน่นอนและวันนี้ได้รับแจ้งจากสสพรรคพลังประชารัฐที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนฝากขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ช่วยเหลือประชาชนล่าสุดธกสเปิดให้ลงทะเบียนเกษตรกรรับเงิน หนึ่งหมื่นห้า พัน เช็คเวลาด่วนเลย เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสได้เปิดให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์รับเงินจากมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เดือนละ ห้าพัน บาท จำนวน สาม เดือนรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม ที่ไม่มีบัญชีธกส แต่มีบัญชีของธนาคารอื่น ก็สามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ทางด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธกสกล่าวว่า ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือจะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร และผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ครอบคลุมเกษตรกร สิบ ล้านราย ซึ่งใช้งบประมาณรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยทางธกสจะดำเนินการจ่ายเงินให้เกษตรกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ส่วนขั้นตอนการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่มีบัญชีของธกสอยู่แล้ว ทางธกสจะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียน ที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกสแล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการช่วยเหลือจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกันแล้วเมื่อธกสได้รับเงินจากกระทรวงการคลังจะรีบดำเนินการโอนเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป โดยจะกระจายการโอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละ หนึ่ง ล้านราย โครงการเงินบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าว ธกสจะเร่งดำเนินการอย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกสแล้ว ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกสถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส เอ-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกสได้อีกด้วย นายอภิรมย์กล่าวสำหรับการรับเงินเกษตรกรครัวเรือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัว เป้าหมายไม่เกิน สิบ ล้านราย แบ่งเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มแรกเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ จำนวน แปดจุดสี่สาม ล้านราย กลุ่มที่สอง เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่เกิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ธกสขึ้นข้อความ โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการคลัง ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เปิดให้บริการ เจ็ด พฤษภาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา